อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค และระบบขับถ่ายเป็นปกติ หมู่ที่ 4 วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันแข็งแรง หมู่ที่ 5 ไขมัน เช่น ไขมันจากพืชและจากสัตว์ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่เราควรรับประทาน ควรเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ตรงตามหลักโภชนาการ จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี และร่างกายที่แข็งแรงค่ะ คณะผู้จัดทำ 1. นางสาวปนัดดา ชัยแสง 2. นางสาวจีรนันท์ โชคนัก